ภารกิจประจำสัปดาห์ที่ 3 และที่ 4 สนับสนุนโดย PowerPay เพจเติมเงินเกม PUBG New State ราคาถูก เติมเลยวันนี้ที่ PowerPay ภารกิจที่ 3/1 ให้เพื่อนๆไปเลยที่ Factory เข้าไปข้างใน Factory เพื่อนๆก็จะได้สารประกอบระเบิด 3 แพ็ค หน้าตาก็จะเป็นแพ็คแบบนี้แหละครับ เก็บให้ครบ 3 อัน ที่ Factory นี้มีโอกาสเกิดการประทะค่อนข้างสูง ผู้เล่นต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษครับ ภารกิจที่ 3/2 ลมสงบก่อนพายุจะพัดพา ให้เพื่อนๆปักหมุดไปเลยที่สวานตัน ที่บริเวณทิศใต้ของเมือง เพื่อนๆก็จะพบระเบิดเวลาทำมือ หน้าตาเป็นกล่องสี่เหลี่ยม สีขาวแบบนี้แหละครับ เก็บให้ครบจำนวน 3 อัน ซึ่งจุด drop ของระเบิดเวลาทำมือนี้ ให้เพื่อนๆสังเกตใน minimap เอานะครับ ว่าอยู่จุดไหนบ้าง ภารกิจที่ 3/3 วิ่งสู้ฝัน ให้เพื่อนๆปักหมุดไปที่สถานีตำรวจในเมืองเชสเตอร์ ที่บริเวณชั้นหนึ่งของสถานีตำรวจ เพื่อนๆก็จะเจอโปสเตอร์ สีขาวหน้าตาแบบนี้แหละครับ เก็บให้ครบ 3 แผ่น นอกจากนั้นที่สถานีตำรวจถ้าเพื่อนๆขึ้นไปชั้น 2 กับชั้น 3 ที่ห้องรับแขก เพื่อนๆก็จะเจอภารกิจที่ 4/3 ด้วย เก็บไปเลย 1 แผ่น ภารกิจที่ 4/1 การจับตาเฝ้าระวัง ให้เพื่อนๆปักหมุดไปเลยที่ City Hall ที่ชานชาลาของรถไฟฟ้าผ่าน จะมีกล้อง CCTV ติดตั้งอยู่ เพื่อนๆก็ไปเก็บให้ครบ 3 อัน ซึ่งจุดที่มีกล้อง CCTV นี้เพื่อนๆก็สังเกตดูใน minimap เอานะครับ การหาบัตรประจำตัวของแซมเบอร์รี่จะอยู่ตรงชั้น 2 หรือไม่ก็ชั้น 3 ของสำนักงานตำรวจที่เมืองเชสเตอร์ หน้าตาเป็นสีแดงๆแบบนี้แหละครับ ภารกิจที่ 4/2 ล้างรถแถมเครื่องดักฟัง เครื่องดักฟังนั้นคุณสามารถหาพบได้ในคาร์วอชหรือว่าร้านล้างอัดฉีดที่เมืองเมซ่า ซึ่งเจ้าเครื่องดักฟังนี้จะอยู่จุดนี้ครับ เก็บให้ครบ 3 อันก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจ เหลือเวลาอีก 2 วันนะครับสำหรับการทำภารกิจเพื่อเก็บคะแนน SP เพื่ออัพ Survival Pass ใครที่ยังเลเวลไม่ถึง 50 รีบนะครับ ก่อนที่ซีซั่น1จะสิ้นสุดลง แล้วเจอกันกับสอนทำภารกิจในซีซั่นหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ